โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบห้า ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี บนเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ สอง งาน หกจุดหนึ่ง ตารางวา จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก มีพระพุทธวิโมกข์เป็นพระประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียนคือสีแดงขาว ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือดอกกัลปพฤกษ์ คติพจน์ของโรงเรียน ผู้รู้ดีทำดีเป็นผู้เจริญ โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ดรสมพงษ์ เตชะรัตนวรกุล ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการทั้งสี่ฝ่าย ได้แก่ รองผู้อำนวยการสิริรัตนาสุภาชัย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนและบุคคล รองผู้อำนวยการสุวิจักรสาระสาริน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ รองผู้อำนวยการพงพิทักษ์ทุพลชัย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป รองผู้อำนวยการพเยาชำนาญกำหนด รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ ภายใต้การให้คำแนะนำชี้แนะ จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงสมาคมผู้ปกครอง ครู และนักเรียนเก่าโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ที่ให้การดูแลช่วยเหลือโรงเรียนเป็นอย่างดีเสมอมา ปัจจุบันโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่จำนวน สองร้อยยี่สิบเก้า คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยสี่สิบสี่ คน ภายใต้การกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรีที่ว่า โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์เป็นโรงเรียนชั้นนำแห่งการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยี มีนวัตกรรม ผลิตคนดีสู่สังคม เป็นแนวทางให้บุคลากรของโรงเรียน ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล และเป็นสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา มุ่งให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นอย่างรอบด้าน ตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร ตามรูปแบบโมเดลกระบวนการบริหาร สอง ไอ ห้า อี อันได้แก่ iTeacher iClassroom eStudent Care e-Learning e-Office e-Library และ e-Academic โดยมีการประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ช่วยกำหนดกรอบในการจัดการศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานและมีคุณภาพ โรงเรียนมุ่งเน้นให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ที่มุ่งเน้นการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งเสริมระบบการนิเทศติดตามโดยกลุ่มสาระการเรียนรู้และคณะผู้บริหาร และนำผลการนิเทศมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรูปแบบ พี แอล ซี ให้ข้อมูลสะท้อนกลับแก่ครูผู้สอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพที่สูงขึ้น ในการจัดการเรียนการสอนของครู มีการกำหนดเป้าหมายคุณภาพของผู้เรียนครบทุกด้าน วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ออกแบบและจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองความต้องการของแต่ละคนได้อย่างมีคุณภาพ โดยมีการใช้สื่อเทคโนโลยีที่มีความพร้อม มีความเหมาะสมกับบริบท และนำภูมิปัญญาท้องถิ่น มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน มีการวัดและการประเมินผลที่มุ่งเน้นพัฒนาการเรียนรู้ อีกทั้งแก้ปัญหาให้ผู้เรียน โดยใช้กระบวนการการวิจัยในชั้นเรียน ทั้งนี้ครูยังเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตน ส่งผลให้การปฏิบัติหน้าที่มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ผลการดำเนินงานที่เกิดกับผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการพบว่า ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ อยู่ในระดับ สี่ ระดับคุณภาพดีเลิศ โดยมีการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การประกวดสุนทรพจน์ชิงโล่พระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ภายใต้หัวข้อ ซื้อขายบ้านอย่างมืออาชีพต้องรู้จักวิธีประเมินค่า ระดับมัธยมศึกษา รางวัลชนะเลิศราชบัณฑิตยสภาสรรเสริญ การประกวดเล่าเรื่องหัวข้อ ท้องถิ่นที่มา ภาษา วัฒนธรรม ด้วยภาษาไทยมาตรฐานและภาษาไทยถิ่น รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ โครงการประกวดเล่านิทานพื้นบ้านภาคกลาง ระดับมัธยมศึกษาครั้งที่สอง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขันเปิดบ้านโต้วาทีระดับมัธยมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต รางวัลชนะเลิศระดับภาคตะวันตก การประกวดกลอนสด ระดับภาคตะวันตก จัดโดยสมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทย รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกล่าวประกาศสายการบินภาษาอังกฤษ Aviation Announcement จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ได้แก่ กิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม การแข่งขันเล่านิทานภาษาอังกฤษ Storytelling ระดับชั้นม สี่ ถึงม หก กิจกรรมการแข่งขันละครสั้นภาษาเยอรมัน ระดับชั้นม สี่ ถึงม หก กิจกรรมการแข่งขันพูดเพื่ออาชีพภาษาเยอรมัน ระดับชั้นม สี่ ถึงม หก กิจกรรมการแข่งขันพูดเพื่ออาชีพภาษาฝรั่งเศส ระดับชั้นม สี่ ถึงม หก กิจกรรมการแข่งขันละครสั้นภาษาฝรั่งเศส ระดับชั้นม สี่ ถึงม หก กิจกรรมการแข่งขันพูดเพื่ออาชีพภาษาเมียนมา ระดับชั้นม สี่ ถึงม หก รางวัลเหรียญทองชนะเลิศจากศูนย์เครือข่ายพัฒนาการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศที่สอง ได้แก่ การประกวดคลิปวิดีโอเล่าข่าวภาษาฝรั่งเศส การแข่งขันคลิปวิดีโอเล่านิทาน วิดีโอเล่าข่าว การคัดลายมือ การวาดภาพ และการร้องเพลงภาษาเมียนมา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สอง ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา อยู่ในระดับ สี่ ระดับคุณภาพดีเลิศ โดยมีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชา ไอ เอส หนึ่ง ไอ เอส สอง ผ่านโครงงานนักเรียนในทุกระดับชั้น และ ไอ เอส สาม ที่มีการนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่สาธารณชน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการแสดงวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของอพวช และจากสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ระดับชาติ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ ทั้งระดับชั้นม.ต้นและม.ปลาย รางวัลระดับเหรียญทองการแข่งขันโซดุกุ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการแข่งขันคณิตศาสตร์วิชาการครั้งที่ เจ็ด จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ รางวัลระดับเหรียญทองการแข่งขันโซดุกุ เกมถอดรหัส ปริศนาตัวเลข รุ่นมัธยมศึกษาตอนปลาย รายการ EduPoint Educational Sport Crossword Game เอ แมท คำคมและโซดุกุ ชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมส่งเสริมประกายดาวครั้งที่ สิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่ สาม ผู้เรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรมอยู่ในระดับ สี่ ระดับคุณภาพดีเลิศ โดยนำความรู้ที่ได้จากกิจกรรมโครงงานนักเรียนในทุกระดับชั้น ไปพัฒนาเป็นนวัตกรรมนักเรียนที่น่าสนใจ สี่ ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารอยู่ในระดับ สี่ ระดับคุณภาพดีเลิศ โดยผู้เรียนสามารถนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารไปใช้ในการศึกษาค้นคว้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขัน iBeam Line Tracing Senior จากบริษัท Innovative Experiment จำกัด รางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ได้แก่ รางวัลเหรียญทองการแข่งขันการสร้างเว็บแอปพลิเคชัน ม สี่ ถึง ม หก รางวัลเหรียญทองการแข่งขันการตัดต่อภาพยนตร์ ม สี่ ถึง ม หก และรางวัลเหรียญทองการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับภาคกลาง ม หนึ่ง ถึง ม สาม ห้า ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาอยู่ในระดับ สี่ ระดับคุณภาพดีเลิศ โดยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาคเรียนที่ หนึ่ง และ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรายวิชาพื้นฐาน ผ่านเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดทุกรายวิชา หก ผู้เรียนมีความรู้ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ อยู่ในระดับ สี่ ระดับคุณภาพดีเลิศ โดยทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างผู้เรียนให้ใช้ความรู้และทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ เพื่อสร้างเจตคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพในอนาคต ผลงานที่ได้รับในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ เช่น รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ม.ต้น และม.ปลาย รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันการทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ ระดับม.ต้น รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับม.ต้นและม.ปลาย รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันการแกะสลักผลไม้ระดับม.ต้น ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนมีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และดำเนินการตามนโยบายเจ็ดไม่ พบว่า หนึ่ง ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามสถานศึกษากำหนด อยู่ในระดับ สี่ ระดับคุณภาพดีเลิศ โดยผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมคนดีศรีกาญจนา กิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศการประกวด เล่านิทานคุณธรรม ม สี่ ถึง ม หก รางวัลเหรียญทองการประกวดโครงงานคุณธรรม ม สี่ ถึง ม หก รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศ ในการแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียน ชั้น ม หนึ่ง ถึง ม หก ในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ สอง ผู้เรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย อยู่ในระดับ สี่ ระดับคุณภาพดีเลิศ โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาไทย จากโครงการที่จัดขึ้นในวันสำคัญต่างๆ ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การประกวดวาดภาพดิจิทัล ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โครงการเท่อย่างไทย โดยไฟฟ้า ที ที บี ครั้งที่ ห้าสิบ ประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันวาดภาพไทยประเพณี ระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทชาย ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันเดี่ยวขลุ่ยเพียงอ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเหรียญทองการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเหรียญทองการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ม สี่ ถึง ม หก ในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ สาม ผู้เรียนยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย อยู่ในระดับ สี่ ระดับคุณภาพดีเลิศ โดยผู้เรียนสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้อย่างมีความสุข เช่น กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีและยุวกาชาด กิจกรรมทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เช่น โครงการความร่วมมือระหว่างโรงเรียนมัธยมศึกษาในประเทศไทยกับประเทศอินโดนีเซีย รวมทั้งทางโรงเรียนได้เปิดแผนการเรียนด้านภาษาอย่างหลากหลาย อันได้แก่ภาษาจีน ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน และพม่า สี่ ผู้เรียนมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม อยู่ในระดับ สี่ ระดับคุณภาพดีเลิศ โดยผู้เรียนได้รับการตรวจสุขภาพและทดสอบสมรรถนะทางกายประจำปี มีการทดสอบความฉลาดทางอารมณ์ อี คิว และเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพทางร่างกายต่างๆ ส่งผลให้ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติ การแข่งขันคาราเต้โด การแข่งขันกีฬาวูดบอลประเภททีมหญิง ในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบหก รอบคัดเลือก เจ็ด ตัวแทนภาคกลาง สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาฟุตบอลประเภททีมชายและหญิง ในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบหก รอบคัดเลือกตัวแทนภาคกลาง สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศได้รับถ้วยพระราชทาน เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา รายการ Marching Parade รางวัลชนะเลิศรายการ Virtual Band Competition Modern Marching Band Division วัน รางวัลเหรียญทองชนะเลิศการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทชาย ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเหรียญทองชนะเลิศการประกวดขับร้องเพลงสากลประเภทหญิง ม หนึ่ง ถึง ม สาม ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ แผนพัฒนาเพื่อให้ได้มาตรฐานที่สูงขึ้นหนึ่งระดับ ด้านคุณภาพผู้เรียน จัดกิจกรรมดาวรุ่งวิชาการสำหรับห้องเรียนพิเศษ รวมทั้งการจัดกิจกรรมส่งเสริมเติมฝัน พัฒนาความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร โดยส่งเสริมนักเรียนกลุ่มเก่ง และพัฒนานักเรียนกลุ่มปานกลางและกลุ่มอ่อนตามความสนใจ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ ปรับปรุงโครงสร้างหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้สอดคล้องกับความต้องการของโลกในยุคปัจจุบัน โดยสำรวจความต้องการจากทั้งผู้เรียนและผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ ด้านกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครูนำสื่อเทคโนโลยี นวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ รวมถึงกำหนดให้ครูนำข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล จากระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนของตนเองอย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นให้ครูพัฒนานวัตกรรม Best Practice ประจำภาคเรียนให้มีประสิทธิภาพอีกด้วย ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรี ที่มีจุดมุ่งหมายไปในทางเดียวกัน ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียน ซึ่งถือเป็นทรัพยากรสำคัญของประเทศชาติ ให้เป็นบุคคลคุณภาพ มีความรู้ความสามารถ พร้อมทั้งมีคุณธรรม มีจิตสำนึกที่ดีในการเป็นพลเมือง สามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับประเทศชาติอย่างสูงสุด อันจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจของพวกเราชาวกาญจนานุเคราะห์ทุกคนตลอดไป